สิ่งสิ่งที่มันสำคัญ กว่าคำคำว่าแผ่นดินเนี่ยมันคือปากท้องของคนที่อยู่ตามชายแดนอ่ะเราปิดด่านกระทบต่อบ้านเรามากกว่ากระทบเขาเนาะเขาเราหนึ่งได้ไหมครับ
ครับอ่าท่านจิรัตน์ฝาก
คือคือคืออาจจะฝากถึงรัฐบาลใหม่เนาะว่า สิ่งสิ่งที่มันสำคัญ กว่าคำคำว่าแผ่นดินเนี่ยมันคือปากท้องของคนที่อยู่ตามชายแดนอ่ะเราเสียดุลการค้า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้าน ต่อปีที่เราที่เราได้อยู่จากกัมพูชาไปโดยที่ไม่มีอะไรเยียวยาเขาเลยแล้วเยียวยามาล่าสุดที่คอรอมอชุดเดิมอนุมัติมาเนี่ย
เราได้
ห้าพัน บาทต่อครอบครัวซึ่งครอบครัวหนึ่งไม่รู้อยู่กี่คนอาจจะอยู่แปดคนเก้าคนสองเดือนสามเดือนได้ ห้าพัน บาท อยากให้อยากให้สื่อมวลชนอยากให้ประชาชนที่ฟังอยู่ช่วยกันช่วยกันกดดันรัฐบาลชุดใหม่ครับเพราะว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเราได้หมื่นหนึ่งอะ ได้ทุกคนด้วย แต่นี่คนที่เดือดร้อนเยียวยาเราได้ ห้าพัน เราได้แค่บ้านละนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุดครับ
ถ้าถ้าจิ
ครับ
พูดเนี่ยค่ะที่พูดถึงเรื่องของการเปิดด่านให้เร็วที่สุดอะค่ะคือพี่จิรัฏฐ์มองว่ามาตรการมันควรเป็นยังไงคะแล้วก็จริงๆแล้วการปิดเปิดด่านเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อบ้านเราแล้วก็กัมพูชายังไงบ้าง
ปิดด่านกระทบต่อบ้านเรามากกว่ากระทบเขาเนาะเขาเรานำเข้าของจากเขาเนี่ยประมาณ สามหมื่น ล้านแต่เราขายให้เขาเนี่ยแสนสี่ เรากระทบเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเปิดด่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดปะทะเนี่ยที่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเนี่ยก็จริงๆแล้วช่องบกกับตรงนี้ไม่ได้ใกล้กันเลย ครับเปิดด่านได้ครับ
ครับก็คือ
รัฐครับพอจะให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับท่าทีของทางคุณฮุนมาเน็ตได้ไหมครับว่าการที่เขาแสดงความยินดีมาชื่นชมผู้นำเราแล้วก็ต้องการที่จะกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับตรงนี้ทางคุณจิรัฏฐ์ประเมินว่ายังไงบ้าง
เป็นเป็นก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
เป็นทิศทางที่ดี
เป็นสัญญาณที่ดีครับแล้วก็เอ่อ ใครจะคิดอะไรนอกเหนือจากนั้นหรือว่าจะทฤษฎีสมคบคิดอะไรก็ก็คิดได้หมดผมก็เชื่อว่าเอ่ออย่างน้อยก็ขอให้เป็นแนวโน้มที่ดีก็พอแล้วครับ
ครับ
เอ่อถามถึงเรื่องของรัฐมนตรีกลาโหมบ้างได้ไหมครับว่าตอนนี้ครับในในส่วนของกมกรรมาธิการทหารนะครับอยากให้มีคุณสมบัติเป็นแบบไหนบ้างครับ
ต้องเป็นพลเรือนครับ ต้องเป็นพลเรือนเท่านั้นเพราะว่านี่คือปัญหาที่ที่ที่นำมาสู่ความกังวลของกรรมาธิการทหารที่เรามาวันนี้ด้วยว่าเอ้ยเราก่อนที่จะทำอะไรเรามีการแจ้ง คือเราเราใช้โปรโตคอลของของ เจ บี ซี ถูกต้องหรือเปล่าภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือเปล่าหรือว่าใช้กฎอัยการศึก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเราเอาเราเอากองทัพนำครับไม่ได้รัฐบาลไม่ใช่คนตัดสินใจอ่ะคราวนี้หาคนรับผิดชอบยาก แม่ทัพภาคก็ย้ายไปแล้วเกษียณไปแล้วเปลี่ยนคนใหม่มาแล้วก็ไม่รู้จะให้ใครมารับผิดชอบเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องให้รัฐบาลซึ่งตามหลักแล้วก็ต้องรัฐบาลเป็นคนตัดสินใจเพราะรัฐบาลต้องเป็นคนไปเคลียร์เป็นคนไปเจรจาทุกอย่างครับควรควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
เมื่อสัก